สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะป้าพามาชมต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็คือมิ้นท์นะคะ เป็นไม้ในกลุ่มมิ้นท์ชื่อว่ามิ้นท์ดำค่ะ ใบเขาจะสีเข้มเข้มก็คือเป็นสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก้านเกินอะไรเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลอมแดงน้ำตาลเข้มเข้มอะค่ะ เวลาเราฉีกใบมาดมเนี่ยนะคะ หรือเคี้ยวเนี่ยอารมณ์เหมือน ยาสีฟันที่เป็นรสมิ้นท์นะคะ อารมณ์เดียวกันเลยนะคะ อันนี้สามารถทานดิบๆได้เลยนะ เราทานกับเอ่อกับลาบก็อร่อยนะเพื่อนคะ จริงๆแล้วทานได้กับหลายๆอย่างนะ เคยไปที่ร้านอาหารใช่ไหม แล้วเขาเอามาวางคู่กันกับ หมูกระเทียม เออ เราทานคู่ๆกันก็เฮ้ยอร่อยนี่นา เราก็เลยขอต้นเขามาขอแบ่งต้นมานะคะ เขาก็เอาตัดกิ่งปักๆๆมาให้เรา เราก็เอามาชำมาขยายต่อจนได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือทดลองมาเลี้ยงแบบไฮโดรค่ะ และก็ปรากฏว่าได้ผลดีเลยนะคะ เติบโตได้ดีเลย แต่ว่าศัตรูพืชเขาก็จะมีพวกเนี้ยค่ะ เพลี้ยแป้งนะคะเพื่อนคะนี่ เพลี้ยแป้งเราต้องคอยมาดูนะคะ หรือไม่ก็มาฉีดน้ำฉีดแรงๆเลยค่ะ ใต้ใบอ่ะ ที่จริงเมื่อกี้ก็ฉีดไปแล้วนะเนี่ย ยังมีอยู่เลยนะคะ ก็คอยมาดูเพลี้ยแป้งนะ เพลี้ยแป้งชอบมา มันมากับมดนั่นแหละค่ะ แล้วก็เวลาขยายพันธุ์นะคะ ตัด ตัดกิ่งไปชำแค่นั้นเอง ง่ายมากเลย ไม่ต้องรดน้ำเยอะนะคะ รดน้ำแค่วันละครั้งเดียวพอ และนี่ก็คือกิ่งที่ปาตัดมาชำนะคะ รดน้ำแค่เช้าครั้งเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ สังเกตได้ว่าถ้าชำแบบดินเนี่ยเขาจะย่อยเร็วมากเลยนะคะ ต้องคอยตัดชำไว้เนาะ แล้วก็ใบก็จะเล็กกว่าเนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรเนี่ยนะคะ เนี่ยใบเล็กเลย เท่ากับว่านะคะ จากการทดลองปลูกแบบน้ำดีกว่าค่ะ แต่ว่าโดยสายพันธุ์แล้วนะคะ ใบเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากมายเนาะ อย่างอันเนี้ยเอออันเนี้ยใบใหญ่ แต่พอเป็นแบบกิ่งที่แตกๆมานะคะ ใบเขาก็ดูเล็กลง โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับมิ้นท์ดำ